สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันหยุดของเรานะครับ พักจากการขายของมื้อนี้ครับ สำหรับชีวิตผมนะครับ เข้าไร่เข้าสวนคือเก่านะครับ อู้ นะครับผม เสื้อนะครับ สีกับรถนะครับ อันเดียวกันเลยนะครับ สำหรับจิราพรอยู่ทางฝั่งอีกหนึ่งนะครับ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยยางกันครับ ผมก็จะเริ่มไถนะครับ แหวกร่องออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สวนจิราพรเพิ่นโรยปุ๋ยแล้วนะครับ ผมก็จะไถกลบนะครับ นี่คือชีวิตเฮาก็จะอยู่ประมาณจั่งซี้แหละครับ วนลูปอยู่นะครับ เข้าไร่เข้าสวนขายของกันครับทุกคน เฮ็ดเป็นชีวิตประจำวันนะครับ สู้ๆ กันไปนะครับทุกคนนะครับ ผมออกอย่างหนึ่งเข้าอย่างหนึ่งครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกว่าจะเสร็จนะครับ นี่นะครับ ผมไถกลบเข้ามาอีกนะครับ รอบหนึ่ง ไถกลบรอบนี้ก็มันเป็นเสร็จสรรพครับ สำหรับการไถสวนยางนะครับ เบิกร่องออกนะครับ สวนยางสวนนี้ก็ได้ 5-6 ปีแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบ่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้วิธีการไถกลบปุ๋ยนะครับ เพื่อฆ่าวัชพืชฆ่าหยังไปในตัวนะครับ บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าหลายนะครับ นี่ สวนนี้ นี่นะครับ ไถกลบลงไปเลยนะครับ มันก็จะแปนเหลือแต่หญ้าที่อยู่ตามร่องนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดนะครับ ส่วนจ้อยก็ตัดเคลียร์ออกนะครับ มันพันต้นยางนะครับ โดนๆ มาพ้อกันเทื่อหนึ่งก็ทำความสะอาดไปครับ ลุยกันไปครับผม นี่ครับ หลังจากเฮากันไถนะครับ นี่ มันก็สิยังแต่นะครับ วัชพืชที่อยู่ตามร่องนะครับ ที่รถไถเข้าบ่ได้นี่ครับ มันก็จะเป็นแปนกันจั่งซี้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับผม นี่ก็เป็นอีกวิธีทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่กำจัดวัชพืชสวนยางนะครับผม ก็จะใส่อีกจักปี 2 ปีพุ้นละครับ ปุ๋ยใส่ลงไปนะครับ แต่ว่ายังจะบ่เปิดฉีดง่าย เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะบ่สมบูรณ์ปานใดครับผม